พอมีอยู่นะครับ เห็นบ่เห็นตัวกุ้งบ่ครับ อ่า สไตล์โต้งครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่น้องมานะครับ ใส่ เขาเอิ้นว่าหยัง แนวดักกุ้งนะครับอ่าเป็นแนวดักกุ้งฝอยนะครับ นี่ครับ อ่ามีสองอย่างครับที่ให้เปรียบเทียบ อันนี้เป็นเขาเอิ้นว่าตุ่มบ่ตุ้มดักกุ้ง กับอีกอันหนึง นี่อันนี้ประดิษฐ์เองครับ อันนี้ประดิษฐ์เอง <laughs> เบิ้ง ว่าแบบใดมันสิ มันสิโอเคกว่ากันนะครับ แล้วสถานที่ใส่ครับพี่น้องครับนี่สถานที่ใส่สิเป็นนี่เลยครับ ไฮหน้าไฮบัวครับ อ่า ซึ่งเมื่อคืนนี้ครับ ผมส่องไฟเบิ่งแล้วนะครับ ผมเห็นกุ้งมันพอมีอยู่นะครับ ผมก็สิเลย สิลองมาใส่เบิ่งนะครับ นี่ทางนี้ละอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เอานะครับพี่น้องครับเหยื่อเขาสิเป็น หัวอาหารนะครับ อ่าเหยื่อเขาสิเป็นหัวอาหารนะครับ เขาสิเอา เหยื่อใส่ไปในนี้นะครับเขามาเบิ่งว่าสองอย่างนี้อันใดกุ้งมันสิเข้าดีกว่ากัน นี่ อันนี้ผมใส่เหยื่อไปละ อ่ะใส่เหยื่อไปละแล้วก็ซุ่มนี้ก็จะเอาเหยื่อเข้าใส่ข้างในครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อนนะครับ โอเค ใส่แล้วก็ปิดชึบ อ่าปิดแบบนี้ ไม่ต้องสนิทคักก็ได้ โอเค จุดแรกครับ จุดแรกที่เราจะใส่ครับคือตรงนี้ครับผม อ่าจุดแรกเลย ปึ๊บ อ่าตรงนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ๆออกจากหน่อย ลองเคลียร์ๆออกจากหน่อยครับ จุดนี้ เป็นจุดที่ คิดว่าน่าจะ คือ สุดแล้วครับของสลับ สำหรับตัวนี้นะครับ อ่าโอเค วิธีใส่ก็เอาเสียบลงไปเลยครับให้น้ำมันท่วมหูมันนะครับ ให้น้ำท่วมหูนะครับเพราะว่ากุ้งมันจะ เข้าได้นะครับ นี่ใส่ก็จะประมาณนี้ครับ หูมันก็อยู่ประมาณพวกนี้นะครับหู ตัวนี้สิมีหูอยู่สี่หูนะครับ อ่าเหยื่อมันก็สิลอยๆครับ เห็นไหมครับเหยื่อเหยื่อก็สิลอยๆครับ โอเค อันนี้สำหรับเป็นตุ่มครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งอีกซุ่มที่ มันเป็นขวดครับว่าจะคือบ่ครับ แล้วสำหรับพวกที่เป็นขวดครับพี่น้องครับอ่าขวดจะเป็นแบบนี้ครับเป็นขวดน้ำเฮาธรรมดานี่แหละครับ เป็นพวก ขวดพลาสติกธรรมดานะครับด้านด้านหลังก็จะเจาะรูแหน่ครับ เพื่อให้น้ำมันเข้าแล้วก็เวลาเรายกขึ้นมามันจะได้ อ่าน้ำออกนะครับส่วนรูเราก็เอาขวดมาเฮ็ดแบบนี้ครับ ส่วนเหยื่อก็ อ่าโอเคเดี๋ยวเอาเหยื่อใส่เลยครับ เหยื่อกระถิ่นลงไปเลยครับ นี่จากสองกำ โอเคครับ สำหรับอันนี้นะครับ เอายาง ไปใส่ทางนี้ครับ ต่อต่อกันนี่แหละครับไม่ต้องไกลปานใด นะครับอ่าเข้ามาตรงนี้ อยู่ต่อต่อกัน ส่วนตัวนี้นะครับเวลาใส่เนี่ยอาจจะ เอาพวกดินหรือว่าพวกตมมามาถูถูปากมันจักหน่อยนะครับเพราะว่า กุ้งมันสิ ได้แบบอ่าอ่าคิดว่ามันบ่แม่นขวดจังซี่นะครับ วิธีใส่ก็อยู่จังซี่ละครับ ไกลๆครับ อ่ะนี่ครับ เสียบลงไปแบบนี้ครับ เอาน้ำให้มันเข้าขวดก่อน ฟึบ แล้วก็เสียบลงไปลึกๆแบบนี้แหละครับ แล้วก็ตรงปากมันนะครับเราก็เกลี่ยๆจักหน่อย นั่นเป็นแปลนจักหน่อยครับ โอเคส่วนพวกดินนะครับเราก็เอาพวกตมนะครับไปถูๆปากมันจักหน่อยนะครับ แบบนี้ครับ โอเคแล้วครับสำหรับขวดแรกครับไปขวดที่สองต่อครับ ขวดที่สองครับทิ้งเหยื่อลงไปครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผมจะใส่เหยื่อทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สิสิเดินไปใส่เลยนะครับ โอเคขวดละสองกรัมนะครับ สองกำมือ โอเคเดี๋ยวขวดนี้ไปใส่หม้องนี้ครับ หม้องนี้ถือว่าแปลนใส่ได้ครับ เราก็ต้องใส่หม้องแปลนๆจักหน่อยนะครับเพราะว่า กุ้งมันสิได้หูมันสิได้มานะครับถ้าหม้องรกๆมันก็บ่ค่อยมาปานใดนะครับ โอเคเอาดินถูๆปากมันจักหน่อยครับ แบบนี้ครับเอาดินติดตบๆปากมันจักหน่อยนะครับ แล้วก็เสียบเลยครับ ชึบ เห็นบ่ครับพี่น้องโอ้ย ผมลืมหันให้พี่น้องเบิ่ง โอเค ชึบ กวาดๆออกจักหน่อยครับ ขวดที่สองครับ อีกสองขวดครับ อีกสองขวดพี่น้อง ย่างต่อครับ อีก อ่า ขวดหนึ่งผมจะใส่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ค่อนข้างแปลนนิดนึงอยู่ ตรงนี้นะครับ อุ้ย ลมแน่นิดนึงครับ ชุบอ่า ตรงนี้ผมจะเอาขวดนี้นะครับ โอเค ชึบ น้ำให้มันเข้าในขวดก่อนนะครับ โอเคพอน้ำเข้าแล้วเราก็จะค่อยเสียบครับเสียบลงดินครับ ชึบ ก็ลูบๆเบิ่งจักหน่อยครับบัดนี้ ลูบออกจักหน่อยให้มัน ให้มันแปลนจักหน่อย แล้วก็เอาดินไปทาครับ โอเค นะครับอันนี้เป็นสูตรผมเองนะครับ สูตรคิดเองครับผม <laughs> นี่เบิ่งให้หน้าครับพี่น้องให้เบิ่งให้หน้าให้บัว ตอนนี้ก็กำลังสิค่ำนะครับประมาณเกือบหกโมงแลงละ นี่คือสี่ขวดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นตุ่มสีฟ้าฟ้าสีน้ำเงินนะครับด่างเขียวนะครับมาเบิ่งมาอันใดสิมานก็กันนะครับ ตอนเช้าแล้วครับพี่น้องครับอ่ามาเบิ่งกันครับที่เรา ได้ใส่กุ้งไว้เมื่อคืนนี้นะครับมื้อวานนี้นะครับ ว่ามันสิ เป็นจั่งใดนะครับอ่ามาเบิ่งกันเลยครับ อันนี้หลังแรกครับพี่น้องครับ หลังแรกขั้นแรกครับเรามาเบิ่งกันนะครับ อ่าอันนี้สิเป็น อ่าเรียกว่าหยังขวดน้ำนะครับ นี่ ยกขึ้นครับพี่น้อง ชึบ เดี๋ยวล้างๆมันจักหน่อย โอ้โห ไป เนื้อมันเต็มครับน้ำมันเลยบ่ค่อยออกครับ เดี๋ยวเทน้ำออกจักหน่อยครับ การเจาะรูข้างหลังต้องเจาะรูใหญ่ๆจักหน่อยนะครับเพราะว่า เนื้อมันมันเต็มนะครับ อืม อันแรกบ่มีกุ้งเลยครับพี่น้อง กุ้งบ่เข้านะครับ อันแรกบ่หมานครับ อ่ะ วางไว้ซะก่อน ไปต่อ มาเบิ่งอันนี้ครับบัดนี้ นี่ อันด่างเขียวเราเนี่ยครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด อันด่างเขียว ชึบ แน่ เข้าอยู่ครับ อันด่างเขียวเข้าอยู่นะครับ นี่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าหั้นบ่หลายปานใด เดี๋ยวผมเปิดออกกว้างๆก่อน นี่ครับ อันนี้เป็นด่างเขียวครับพี่น้องครับ พอมีอยู่นะครับ เห็นบ่ เห็นตัวกุ้งบ่ครับ อ่า เป็นด่างเขียวก็พอมีครับ อ่ะ เอาย่างต่อครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเอา ไปเบิ่งอันที่เป็นขวดครับ ต่อครับ อ่ะ อันนี้อันเป็นขวดอันที่สองครับ อันเป็นขวดอันเราใส่อยู่ทั้งหมดสี่อันนะครับ นี่อันเป็นขวด เข้าบ่ครับ อืม มีอยู่ครับ แต่ว่าหั้นบ่หลายครับพี่น้อง มันเป็นขวดนะครับ ก็พอมีอยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวต้องปล่อยให้น้ำมันออกก่อน อ่า ผมเห็นตัวกุ้งอยู่นะครับ แต่ว่ามันอัดรูครับพี่น้อง มันบ่ไหลออกข้างหลังครับ ต้องปิง ต้องปล่อยน้ำออกข้างหน้า นะครับ กุ้งพอมีอยู่ครับ แต่ว่าหั้นบ่หลายปานใดครับ เห็นบ่ครับ แต่ว่ามันตายครับ แบบนี้มันต้องได้ไป ไปเลือกเอานะครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันออกก่อน ผมพาพี่น้องย่างต่อ ไปเบิ่งอันที่สามครับ อันที่สาม แน่ อันนี้เป็นจั่งใดครับ อันที่สาม โอ้ ก็พอมีครับ แต่ว่ากุ้งมันก็ตายคือว่า พอมีอยู่ครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันออก อันที่สี่ครับ
ชึบ อันที่สี่เขาวะโอ้ก็พอมีอยู่ครับ ก็พอมีคือกันครับ ปล่อยให้น้ำมันออก สิได้เห็นตัวกุ้ง นะครับ ถามว่ากุ้งพอมีบ่พอมีอยู่ครับแต่ว่ากุ้งมันก็ตาย นะครับตัวเป็นๆก็พอมีแต่ว่าหั้นบ่หลายครับ นะครับโอ้โหเหงื่อเหงื่อมันค่อนข้างหลายครับพี่น้อง เหงื่อแบบนี้ เป็นหัวอาหารนะครับก็ อาจจะบ่ค่อยเหมาะปานใดนะครับนี่นะครับ ก็ เป็นการใส่ เอิ้นว่าหยัง ดักกุ้งนะครับที่ดักกุ้งนะครับแบบแบบขวดนะครับแล้วก็ที่ดักกุ้งแบบตุ่มนะครับก็ พอได้ครับแต่ว่าหั้นก็ อาจจะบ่ได้หลายปานใดนะครับ อ่า นี่ก็เป็น วิธีการหาอยู่หากินแบบ อีสานบ้านเราครับพี่น้องครับผู้ใดที่อยากลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งใช้เบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อครับแบบนี้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่า เหยื่อนั่นนะครับให้เปลี่ยนเป็น เป็นห้ำจะดีกว่านะครับเป็นพวกห้ำพวก พวกอ่าเขาเอิ้นว่าหยังหัวอาหารอ่ามันจะบ่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นห้ำเป็นข้าวปลานี่จะจะโอเคกว่านะครับสำหรับผมเนาะ นี่คือกุ้งที่เรา ใส่ได้มื้อนี้ครับพี่น้องครับนี่มีทั้งตายทั้งบ่ตายนะครับ ส่วนพวกใส่ที่มันตายก็คือใส่ขวดนะครับอ่าถ้ามันบ่ตายที่คือใส่ด่างเขียวนะครับ นี่ก็พอได้ ป่นครับพี่น้องครับผู้ใดที่อยากจะ ใส่นะครับก็ลองลองเบิ่งนะครับแต่ว่าเหยื่อผมแนะนำเป็นเหยื่อพวกห้ำนะครับผม มันจะโอเคกว่านะครับ
ผมว่าอ่ะลองเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งครับเดี๋ยวจั่งใด สิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ